คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้มีหลายคนถามคำถามนี้กันเข้ามาเยอะ ว่าเราฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ไปแล้ว แต่ว่าช่วงนี้ฝนก็ตกแล้วก็เป็นช่วงของไข้หวัดใหญ่ระบาดด้วย เราจะต้องฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ไหม นี่แหละค่ะก่อนไปหาคำตอบมาให้ ไปฟังคำแนะนำจากการเสวนานี้ของคุณหมอกันนะคะ
มูลนิธิส่งเสริมการศึกษาไข้หวัดใหญ่จัดเสวนาฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ในยุคโควิด สิบเก้า โดยแพทย์ย้ำวัคซีนไข้หวัดใหญ่มีความสำคัญโดยเฉพาะในยุคของการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า พร้อมเปิดเผยผลการศึกษาพบว่าการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ในผู้ป่วยโควิด สิบเก้า จะช่วยลดอัตราการนอนในแผนกผู้ป่วยหนักได้ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ช่วยลดอัตราของผู้ป่วยต้องใช้เครื่องช่วยหายใจได้ถึง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และลดอัตราการเสียชีวิตได้ถึง สิบหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
วัคซีนไข้หวัดใหญ่เนี่ยเข้าไปในร่างกายเนี่ยไปกระตุ้นเตือนให้ระบบ การต่อสู้ของร่างกายเนี่ยมันมันมัน มันตื่นขึ้นมามันมันเพื่อเพื่อจะมาต่อสู้โดยที่มันไม่ไม่จำเป็นที่จะต้องต่อสู้ว่ารู้ว่าอันนี้คือศัตรูตัวจริงหรือศัตรูข้างเคียง นะครับอันนี้เป็นเป็นผลทางอ้อมของการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ แต่วัคซีนไข้หวัดใหญ่แน่นอนมันก็ต่อสู้กับโรคไข้หวัดใหญ่โดยตรงของมันอยู่แล้วนะครับทุกปีเนี่ยเราก็รู้จักกันนะฮะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าถ้าเผื่อเราจะต่อสู้กับทั้งสองโรค ก็คือต้องฉีดวัคซีนทั้งสองโรคครับ
แพทย์ยังแนะนำให้ประชาชนทั่วไปโดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยงควรฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่เป็นประจำทุกปี และช่วยลดความเสี่ยงต่อการเจ็บป่วยและเสียชีวิตได้ดีขึ้นค่ะ